เซ็ปินดาเป็นดาลีนาเขาไม่อยากใส่ใส่แกลนิ่งใส่ชุดเดรสนะคะลีนาเลือกเองลีนาจะใส่ชุดแบบนี้วันนี้ก็เป็นวันเกิดของลีนาเนาะก็ตามใจนางนางอยากใส่ชุดแบบไหนนี่เป็นกระโปรงที่ไม่ใต้ซื้อให้เป็นรานสวิเดนเนาะจ้ะเนาะไวะ Filma med det då. Ja. nu när han släpper. Ska jag filma dig? Oj, oj, oj. oj, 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 oj. Här <laughs> är du med. Är, är det igen? Det är, Nina. det är Ninas tur. Det är Ninas tur. Sen åkte man ju แม่วินดูก็ปล่อยซักทีโอ๊ยดอจะมาบอลงแล้ว